ทำไมต้องไปอาบ <laughs> ดูท่านี้นะคะ FC หลายๆท่านอาจอยากจะเจ็บภาพนี้นะคะ โอ้โห ท่ายากในตำนานครับท่ายากในตำนานก็มานะครับนี่ ดูนะครับหมูดาวมีท่ายากในตำนานด้วย โอ้โหยังคืออึ่งอ่างแบะขี้โพ ดูค่ะโอ้โหทั้งผุนตีลังกา <laughs> เราก็จะพาหมูดาวออกข้างนอกกันนะคะตอนนี้ เราก็ ให้เลี้ยงพี่หลงให้เรียบร้อยก่อนแล้วค่อยไปจัดการกับหมูอ้วนของเรา
อย่างนั้นไม่ได้
ไม่งั้นไม่ได้พี่หลงก็จะไปป่วนหมูอ้วนของเรา
เอากินกินลูกกินไปโอ้ยโยโย่กัดมือผม
หมูอุ้ย
เพื่อจะไปเยี่ยมเนาะ
ตื่นหมดวะ หมูอ้วนก็จะแบบว่า หมูอ้วนไปไหนพี่หลงก็จะไปตามแต่ว่าตอนนี้เราให้พี่หลงกินอาหารอยู่ตรงนี้
นะ เพราะว่าองค์รักษ์น้อง
ไม่ให้พี่หลงไปตามป้าก็ซื้อไม่กวดมาไม้ดำบอกยางไงเลย60 บาท เอาไว้กวาดขยะนะคะอันเก่ามันเริ่มจะพังแล้ว
ไปผูกไว้ที่เดิมนู่นเนี่ย
ผูกตรงไหน
ผูกไว้ที่เดิมนั่นเมื่อเช้า ก็อารมณ์ดีนะคึกคักดี อิจฉาแม้กระทั่งพี่เดือนเมื่อกี้ก็คลิปวิดีโอนะ ที่แม่ดาวถ่ายพี่เดือน เล่นความสนุกสนานก็อยากให้หมูด้วนหมูอ้วนก็อิจฉาพี่ก็เลยจะออกไปข้างนอกนะครับ
อย่าลืมนะคะพรุ่งนี้รอเป็นกำลังใจให้แม่แป้งกับหมูดาวนะคะเพราะว่าพรุ่งนี้แม่แป้งจะเดินไป
ทำไม
ที่ อะไรเขาเรียกอะไรที่ออฟฟิศของอบจ.ศูนย์คชศึกษานะคะ
คือก่อนหน้านั้นผมไปต่อสัญญาเขาก็อยากดูว่าช้างในโครงการของเขา
มีกี่เชือก
กี่เชือกพอดี
เชือกโตไหมเชือกเล็กหรือเชือกโตชื่ออะไร
ใช่พอดีผมไปกับพ่อใหญ่พริก ไปกับหมูดาวเอาหมูดาวไปก่อน ทีหลังก็ผมเอากับแม่แป้งไป ครั้งนี้คือจะไปต่อเซ็นสัญญาเขียนตัว
ใช่เอาตั๋วรูปพรรณตัวจริงไปแล้วก็ไปเซ็นสัญญาต้องเอาช้างไปด้วยทุกเชือก
ใช่ไหม
แล้วก็มารอลุ้นให้กำลังใจแม่แป้งกับหมูดาวกันนะคะแต่
อีก
หมูดาวคงไม่มีปัญหาแล้วเนาะ
ครับจะได้เห็นบรรยากาศอีกครั้ง
จะเอาคล้องคอกันไปเลยบ่
เห็นไหม ใช่ครับ
โอ้ FC อย่าลืมอย่าพลาดกันนะคะเดี๋ยวรอดูคลิปวิดีโอหน้านะคะพรุ่งนี้นะคะพรุ่งนี้คลิปวิดีโอหน้านะคะอย่าลืมอย่าพลาดนะคะหมูดาวกับแม่แป้ง ย้อนรอยอดีตไปที่ทำงานนะคะที่ศูนย์คชศึกษานะคะ
เดินเวียงหน้าเวียงหลัง
เดินสายตูดกว่าจะถึงนะคะ FC ต้องอย่าลืมอย่าพลาดกันนะคะไปติดตามกันเยอะๆนะคะรอลุ้นไปด้วยกัน
อ๋อ เมื่อเช้าแม่เตรียมห่อข้าวไปอย่างดี
เมื่อเช้าเตรียมห่อข้าวเพื่อจะพาหมูดาวไปทำงานแต่ผิดพลาดนิดหน่อยค่ะคือพี่เดือน
ไหนอ่ะ
มีอาการปวดท้องท้องเสียนะคะอย่างกระทันหันเราก็เลย <laughs> ล้มเลิกไหนไหนห่อข้าวหมูดาวยังเหลือเหมือนเดิ่ม
นี หลายคนจะไม่เคยรู้จักกำลังแฟนคลับกำลังหรือว่าท่านผู้ชมกำลังเพิ่งเข้ามาติดตามนะครับนี่ครับห่อข้าวครับ
ห่อข้าวหมูดาวไหนไหนโอ้โหมีแต่กล้วยกับแตงกวานะคะ
ห่อข้าวครับเป็นแบบนี้ นี่แหละคือห่อข้าวช้าง
ห่อข้าวหมูดาวนะคะห่อข้าวเขาเรียกห่อข้าว ไอพ่อหันหน้ามานี่ก่อนเดี๋ยว เอาย่ามออกหันหน้ามานี่
ทำไม
ขอบคุณเจ้าของเสื้อกัน ยังไม่ได้ขอบคุณเป็นทางการเลย
โอ้ โหขอบคุณหลายครั้งแล้วมัน
ก็ยังไม่ได้เป็นทางการใช่ไหม
ยัง ไม่ทางการใช่ไหมเอ้า
อ้าวหมูดาวขอบคุณครับขอบคุณครับก่อน
ขอบคุณครับก่อน ครับสวยๆ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ
ก็ต้องขอขอบคุณเจ้าของเสื้อล็อตนี้นะคะ
อุ้ย
ที่ส่งมาให้ครอบครัวดาวเคียงเดือนนะคะ
นี่ครับเป็นแบบนี้ครับ
หลายชื่อหลายตัวนะคะ ก็ต้องขออนุญาตเจ้าของเสื้อที่เราแบ่งให้แม่ลีตัวหนึ่งแล้วก็ขอเสื้อหนึ่งตัวไปร่วมประมูลช่วยช้างตกงานนะคะ เป็นสีเหลืองนะคะที่ FC ส่งมาให้
เราจำหน่ายไหม
ไม่ได้จำหน่ายนะคะ เก็บไว้ใช้เองนะคะ เก็บไว้ใส่เองนะคะ แต่ก็มี FC ถามมาหลายท่านว่ามีจำหน่ายไหมแต่เราไม่มีจำหน่ายนะคะ
รูปนี้ใช่ไหม
ใช่ค่ะรูปนี้
มันมีอยู่ รถไหนที่ว่าจะทำ
ล็อตดาวเคียงเดือนแฟมิลี่ที่เป็นรูปการ์ตูนนะคะ เดี๋ยวเราจะสั่งทำอยู่นะคะ เดี๋ยวถ้าทำเสร็จยังไง เดี๋ยวก็จะแจ้ง FC อีกครั้งหนึ่งนะคะ แต่ล็อตนี้ขอเก็บไว้ใส่เองนะคะ เป็นที่ระลึกจาก FC นะคะ ต้องขอขอบคุณน้ำใจพวกท่านมากนะคะ ที่รักและเอ็นดูครอบครัวเรานะคะ ใส่สบายมากค่ะนิ่มมากพ่อดาวใส่ไม่อยากจะถอดนะคะ เช้าเที่ยงกลางวันเย็น นอนก็ยังใส่เสื้อตัวนี้นะคะ รักมาก
เอาอย่างนี้เดี๋ยวรอ
น้องเสือแซวว่าไงนะ อันอยากคุงอีลีวะเสือตัวนี้น่ะไผเป็นคนถ่ายรูปวะรูปคืองามแท้ค่ะวะ
เดี๋ยวรอติดตามความ
ขอบคุณรูปภาพจากช่อง Elephant Thailand นะคะ
รอติดตามนะครับความสนุกสนานจะเริ่มบันเทิงแล้วครับ
อ้อยเอา พอสีเบ้าเจ้ากับมาบังพอเนาะโอ้ยเนาะ
รอติดตามครับรอติดตามช่วงเวลาหนูดาวกินอาหารเสร็จครับผมเอา
คุณต้องเก็บ ส่วนโซดีๆเด้อนะ ย่ามลูกเจ้าหาวนะถอดโซแลนนี้เด้
มาระทึกความมัน จะเริ่มบันเทิงแล้วขณะนี้
โอ้ลูกไส้ตดใส่ซะเนาะเบาดูอีพอนี่ <laughs> นั่น
ณบัดนี้จะบันเทิงแล้ว
ลูกไส้ว่าอีพอนี่ก็เสมนผากโดนไว้อยากเล่นเรา
เดี๋ยว ยังเก็บมา
<laughs>
พอที่ใส่กล้วยอีกไปเก็บมา ไปดมมามึงอย่างไปเก็บมา
กินเยอะเนาะเรานี่
เก็บมา อุ้ยหลุดบน
อุ้ยพ่อจับโยกโยกดูก่อน โยกโยกดูก่อนสิ มาตรฐานไหมครับ เดี๋ยวเราจะ
เก็บมาเก็บมาเก็บมาเก็บ เก็บมา
มาผูกตรงนี้โอ้นี่บ่มีของกินบ่
พอที่ใส่อีกพี่
นี่ไผบอกบ่มีของกินนี่พี่ลง มาอีกแล้วครับของกินหมด
ดาว
พ่อบอกให้เก็บ ไปทำไมพ่อมันไม่มีของกินโยนทิ้งไปเลย
เล่นเลยลูก
พ่อไปเอารถไอ้นั่นออกได้ไหม เผื่อน้องมิ่งวิ่งมาไงน้องมิ่งจะได้วิ่งมาหาน้องดาว เมื่อเช้านะคะน้องมิ่งวิ่งมานะคะวิ่งมาตั้งไกลเลย โอ้มีองครักษ์นั่งเฝ้าด้วยเนาะ
ได้กินเด้ไม่มีค่าใจ้างมีขนม ฮะ มีขนมค่าจ้าง FC เขาส่งมาให้นะ
โอ้โหค่าจ้างให้เฝ้าหมูอ้วนใช่ไหม โอ้โหเฝ้าจริงๆนะเนี่ย
ไปกินยังลงบ่อนั่น เอากินน้ำก่อนลูก พอกินที่น้ำ จริงตกบ่อไม่ให้ตกบ่อแม่ดู
ดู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 โอ้โหความสามารถพิเศษครับ คนที่ไม่เชี่ยวชาญไม่สามารถลอกเลียนแบบได้นะครับ วิธี เล่นบอลของหมูดาวนี้คือผู้เชี่ยวชาญคือผู้ชำนาญดูโอ้ยเดินแบบนั้นก็ได้ด้วยอะเดาะแดะเดาะแดะอะเตาะแตะเดาะแตะ อะเดินเลย เดินเลย มิ่งจะออกคอกแล้วดาวดาวมิ่งจะออกคอกแล้วดาวดาวอยากมีเพื่อนไหมดาว ส่งเสียงเรียกมิ่งเร็วดาว ส่งเสียงเรียกมิ่งมาเล่นเป็นเพื่อนเร็ว โอ้โห พี่เดือนโดนพ่อดุนะคะหยุดเลยเมื่อกี้จะเล่นสายยางพ่อบอกไม่ต้องเล่นนะพ่ออยู่นะไม่กล้าเลยค่ะดูนิ่งเลย โอ้โห โอ้ยไปไกลเลยทีนี้ พี่หลงช่วยผมเก็บหน่อยครับช่วยผมเก็บลูกบอลหน่อยครับ เร็วๆผมให้เล่นด้วยผมไม่เตะพี่หลงหนึ่งทีเอา เก็บลูกบอลให้ผมหน่อย หลง น้องบอกไปเก็บลูกบอล ไปทำไม โอ้วิ่งวิ่งเลย พี่หลงไม่ได้ไปเก็บให้หนูนะครับ พี่หลงวิ่งไปหาสาวแล้วครับ อ้ยา เอาน้องดาว จับดิล่ะนาน กระลงสันตัว ตอนนี้ช่วงบรรยากาศฝนตกนะคะ หมูดาวเล่นน้ำฝนนะคะวันนี้ หลังจากที่เราดูโมเมนต์ของพี่เดือน พี่เดือนก็คึกนะคะวันนี้ อ๋อ มีความสุขมากครับโหดู นานๆจะได้เล่นน้ำฝนนะคะ โอ้โยโยโย โอ้ นี่คุณพ่อก็เอาพี่เดือนมาอาบน้ำนะคะ อาบน้ำเพื่อจะเข้าบริเวณโรงช้างนะคะ ดูค่ะโอ้ทั้งผุดตีลังกา <laughs> โอ้ยหมูดาวตีลังกาครับ หมูตีลังกาครับหมูตีลังกา แม้ตอนเขาเล่นอยู่ข้างนอกแล้วก็อยากออกไปข้างนอกนะดาว พอเขาจะเข้าคอกก็อยากจะเข้าคอกกับเขาอีกแล้ว ให้พ่อจับสัมผัสตัวอื่นบ้างลูกนู่นงอนแล้วงอนแล้ว โอ้โห
ได้นั่นเหมือนกัน
ท่ายากในตำนานครับท่ายากในตำนานก็มานะครับนี่ ดูนะครับหมูดาวมีท่ายากในตำนานด้วย โอ้ยยังคืออึ่งอ่างแบะขี้โพแต่บันนี้ โอ้ย นี่คือท่ายากในตำนานของหมูดาวนะคะ โอ้เวลาเป็นการเป็นงานก็โอ้โห สุดยอดนะคะเวลาเล่นก็เล่นแบบโหสุดๆไปเลยค่ะอ้วนเรา
บนหัว
นั่นนั่นนั่นซักแล้วบาทนี่ซักแล้วบาทนี่
แม่เหมือนอึ่งอะไรนะ
เบิ้ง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  <laughs> ว้า
เหมือนอึ่งออกหน้าฝนฝนตกอะอึ่งออก
ไม่เหมือนเด็กไงเวลาที่ไม่ได้อะไรดั่งใจซักดินซักง้อในขี้ดินนะ โอ้โห พี่เดือนคิดไม่ซื่อกับเสาตัวนี้หรือเปล่าลูก ดูค่ะดู โอ้โห ทั้งพี่ทั้งน้องเลยค่ะดู พ่อทำแบบนี้กับหนูไม่ได้นะ พ่อต้องไปทำไมต้องไปอาบน้ำให้พี่เดือนนี่ หนูก็อยากอาบแล้วนะดูค่ะดู <laughs> หนูก็อยากอาบแล้วนะนี่
แม่อึ่ง
ทำไมต้องไปอาบ <laughs> ดูท่านี้นะคะ FC หลายๆท่านอาจอยากจะเจ็บภาพนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะซูมเข้าไปให้ดูใกล้ๆนะคะ
พอบนพอ
โอ้โห สุดยอดมากครับสุดยอดมากครับ พี่เดือนก็มีนะครับท่ายากของพี่เดือนก็มีนะครับดูค่ะดู อ๋อทั้งพี่ทั้งน้องเลยค่ะ แข่งกันเล่นนะคะวันนี้ แข่งกันเล่นท่ายากนะคะ
ถอยเดินถอยถอยเห็นไหม เฮ้ยนะ
อย่าลืมอย่าพลาดนะคะคลิปวิดีโอหน้านะคะ ตั้งหน้าตั้งตารอคอยกันนะคะโมเมนต์เก่าๆก็จะกลับมาเรื่อยๆนะคะเราจะพาหมูดาวเข้าไปที่ทำงานนะคะศูนย์คชศึกษานะคะเพื่อไปต่อสัญญาพรุ่งนี้นะคะ ทั้งแม่แป้งทั้งพี่เดือนนะคะเราจะเอาไปพร้อมกันมารอลุ้นเอาใจช่วยแม่แป้งนะคะ
พี่เดือนไม่ได้ไป พี่เดือนไม่ได้ไป
เอาแม่แป้งก็บอกว่าแม่แป้ง
เดี๋ยวว่าเมื่อกี้ว่าพี่เดือนเนาะ
ใช่เหรอ อ้าวพูดผิดเหรอขอโทษค่ะขอโทษค่ะเข้าไป
แม่
พี่เดือนโอ้ย
นี่นะ เอากล้าเลย
แม่จะทันไหมเนี่ย
ไอ้ดาวทำได้พี่เดือนก็ทำได้เนาะ เออ หมูอ้วนทำได้เดือนก็อยากทำเหมือนกันเอ้า ไปแล้วไป มาเดี๋ยวมาเดี๋ยว
มารอลุ้นเอาใจช่วยนะคะแม่แป้ง กับ หมูดาวนะคะ ย้อนรอยอดีตไปที่ทำงานนะคะเราก็มารอลุ้นกันว่าก่อนจะถึงที่ทำงานหมูดาวจะมีสภาพเป็นยังไงแม่แป้งจะมีอาการเป็นยังไงหลังจากที่ไม่ได้เดินด้วยกันนานแล้วนะคะโอ้โจโจโจครับครับครับเดี๋ยวพอไปเอาครับครับอย่าเครียดอย่าเครียด โอ้ยเนาะ อย่าเครียดลูกอย่าเครียดอย่าเครียด โอ้ม้วนตัวอย่างยิมนาสติกเลย โอ้โห ดูค่ะดู โอ้โห ไม่มีใครทำเหมือนผมได้นะครับ ทุกท่วงท่าทุกลีลาห้ามแม่แม่ FC เลียนแบบผมนะครับ เดี๋ยวจะ คัดยอกกันหมดนะครับ โอ้โห สุดท้ายนี้ก็อย่าลืมนะคะ1ไลค์1แชร์คือ1กำลังใจของพวกเรานะคะ ขอบคุณทุกกำลังใจขอบคุณทุกการติดตามคำพูดคำจาไหนที่ไม่ดีก็ต้องขอโทษณที่นี้ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ